สวัสดีครับ อยู่กับ อยู่กับผม Cheeta Family Style นะครับ ทุกคนได้ยินเสียงผมไหม ไม่รู้นะครับ
สวนหน่อไม้ ตอนนี้เสร็จแล้ว มีถนน ลาดยาง
เขาลาดยางเทปูนกันเสร็จแล้วนะครับ
ลาดยาง เขาลืมเก็บอุปกรณ์เหรอเนี่ย มีบัวมีนี่ด้วย มีรถเข็นด้วยนะ ลืมหรือเปล่า มีที่ทุ่มอะไร โอ้โห สบายมากเลยคราวนี้
สบายมากเลย
นี่เราไปสวนสบายเลย ยายมาสบายเลย
ทุกคนดูตรงนี้สิครับ ห้ามทิ้งขยะนะครับ ห้ามทิ้งขยะ
ถ่ายป้ายเขียวๆด้วยนะ เป็นโครงการของอะไร เมื่อกี้ก็มีป้าย
ห้ามทิ้ง
นี่เราก็เลี้ยวมานี่ มาเขตแม่ยม
ป้ายเขียว
โอ้มีช้างด้วย
ๆ ช้างไหนอ่ะ ไหนค่ะ
ไม่ช้างแล้วพูดคิดมากนะ อ้าวเขียนตรงนั้นนะคะ
อ๋อ ม้า
นี่อีกหน่อยผมจะมาสร้างรีสอร์ทที่นี่นะครับ ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ครับไม่ครับ
ถ้าถูกหวยรางวัลที่หนึ่งสร้างรีสอร์ทนี่เสร็จแล้วครับ
นี่อุ้ยทางสบายขึ้นเยอะเลย โอ้ทางสบายขึ้นเยอะเลย
โอ้ เรียบร้อยแล้วสบายมากเลย
อ่า
สูงขึ้นมากเลย โอ้ถนนสูงเลยเนาะ เขาถมทางลง แต่ว่าถ้ารถยนต์นี่เว้นเว้นกันได้มั้ยเนี่ยตกข้างทางแง่แก่เลย เนาะ
เออ ก็ไม่รู้
รถยนต์นี่เว้นไม่ได้เนี่ยต้องตกแน่เลย
แต่มอเตอร์ไซค์ก็เว้นได้อยู่แล้วใช่ไหมครับ โบ มัน มันโบตรงไหน
นี่ถึงสวนเราแล้ว สวนยาย อ้าวของลุงนองตัดไปแล้วเหรอ
สวน
ปลูกต้นอะไรน่ะ
สวนยาย
นี่ไงสวนเราหน่อไม้ โอ้แห้งแล้งเลย สวนหน่อไม้ฉัน
แห้งแล้งเป็นที่เรียบร้อย
แล้วก็นี่ก็ต้นสักที่เรามาปลูกกัน
โอ้โห
โอ้ แล้งเลยเนาะ
แล้งไปเลย โตเต็ม
แล้วนี่ปีที่สองแล้ว นี่นะแล้วปีนี่ของตานา
ต้นไม้แล้งไปเลย โตเต็มไปหมดเลย
โอ้ตานานกลับบ้านแล้ว
ตอนนั้นนี่อุดมสมบูรณ์มาก
โอ้ตานานรถไถไถแม่
สวน สวนของเราเบโตทุ่งหญ้าเขียวขจีมีงูด้วย
ใช่ใช่ ไปแถวสวนลุงออมนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปถึงสวนลุงออม สวนลุงออม สวนลุงออม ป่า โอ้
อะไรมากเลย
โอ้
รถจ้างข้าง บรรยากาศ
รถติด